Imagine there's no heaven. It's easy if you try.
เอาน้อง น้อง
โทษครับ ปลาที่เหลือจะให้ไปห่อไหมครับ
สงสารมัน เอาไปปล่อยเถอะ
อาเมงอ่ะ
มาม่า
ไหนมานี่สิ
มามาทำไม
ไหนก้มลงที่ ไหนสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีแล้วไง ทำไมกินทิ้งกินฟาง จำที่อามาเคยสอนให้ท่องก่อนกินข้าวได้ไหม
ปอปลานั้นหายากต้องลำบากออกเรือไป ขนส่งจากแดนไกล ใช้น้ำแข็งเปลืองน้ำมัน แช่เย็นก็เสียไฟ หุงต้มซ้ายเก็ตทั้งนั้น พลังงานต้องหมดกันอ้อลูกหลานจำจงดี
อีกเที่ยวสิ
ปอปลานั้นหายากต้องลำบากออก
กินทิ้งกินขว้างพลังงานสูญเปล่า รวมพลังหารสอง
ไป
ลดพฤติกรรมสิ้นเปลืองพลังงาน
ขนส่งจากแดนไกล
คุณเคยถามตัวเองไหม ว่าชีวิตที่มีค่าคืออะไร ผู้หญิงคนนี้ชื่อต้อย จนผัวทิ้ง นี่คิตตี้ บ้านแตก นี่แม็ก โปลิโอ เนี่ยโตขี้ขโมย เด็กทุกคนมีแม่คนเดียวกัน แม่ต้อย คนที่เก็บเด็กพวกนี้มาเลี้ยง แม่ต้อยเป็นโรคมะเร็งอยู่ได้ไม่เกินสองปี แต่เธอบอกว่าโชคดีจัง สองปีทำอะไรได้อีกเยอะ เธอสอนเด็กๆว่าชีวิตที่มีค่า ไม่ใช่ชีวิตที่ร่ำรวย มีเกียรติ หรืออายุยืน แต่ชีวิตที่มีค่า คือชีวิตที่ตัวเรา เป็นคนมีคุณค่า และทำให้ชีวิตคนอื่นมีค่า
ไทยประกันชีวิต เห็นคุณค่าของทุกชีวิต
คุณว่ามีเหตุผลอะไร ที่ทำให้ชายแก่อายุแปดสิบหก ต้องตื่นแต่เช้า เตรียมกระติกน้ำซุป สะพายซอสองสาย เดินออกจากบ้านกว่ายี่สิบกิโลเมตร เพื่อไปเล่นเพลงบนเนินเขา แกทำแบบนี้ทุกวัน เป็นเวลากว่าสามสิบปีมาแล้ว ปู่ชิวให้สัญญากับภรรยาว่า จะทำน้ำซุปให้เธอทานทุกเช้า และจะเล่นเพลงที่เธอชอบให้เธอฟังไปตลอดชีวิต นั่นคือเรื่องของปู่ชิว สำหรับคุณ ลองถามตัวคุณเองดูไหมว่า คุณดูแลคนที่คุณรักมากแค่ไหน
ไทยประกันชีวิต